อันนี้เป็นคลองนะพี่น้องเนาะ ห้วยหนองคลองบึงพี่น้องค่ะนี่ค่ะ กับบรรยากาศที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะนี่นี่ค่ะ การกินเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นคลองนะพี่น้องเนาะ ห้วยหนองคลองบึงพี่น้องค่ะนี่ค่ะ กับบรรยากาศที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงาม เบิ่งค่ะเบิ่ง ขอจะท้ายถ้ำไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันอย่างเดียวเด้อพี่น้องค่ะ ท้องให้ท้องข่อยได้โอกาสข่อยแล้วมาหน้าคือเก้าหรอข่อย พอแนวดีๆค่ะที่ ท้ายถอดให้หมูเจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องป้องไปเช่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่กันแล้วกันพี่น้องค่ะอันนี้ ไม่หยังลูก มือนี้ได้เต็มปอดเลยวะ นะเบิ้ง แต่สั่งว่าพี่น้องเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันบัดดีค่ะ ไงเด้อค่ะเด้อเรา สุดยอดเลย โลกของจ้าเบิ้งเนาะค่ะนะว่ามันสวยงามแค่ใดเนาะค่ะเนาะ เอาเบิ้ง แต่สั่งว่าพี่น้องเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันบัดดีค่ะ เอาเบิ้ง แต่สั่งว่าพี่น้องเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันบัดดีค่ะ ของหน้าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ มีครบรถได้พี่น้องเด้อ สวยงามมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ ไม่หยังลูก มือนี้ได้เต็มปอดเลยวะ สวยงามมากมากพูนค่ะมีตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ มีคู่ตัว ตาสีเขียวสีฟ้ามี อันนี้เป็นคลองนะพี่น้องเนาะ ห้วยหนองคลองบึงพี่น้องค่ะนี่ค่ะ กับบรรยากาศที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามตัวบักใหญ่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพูดนะคะ เพราะมันมีโทนี่เด้อพี่น้องเด้อ พูดพี่น้องเอ้ย โลกของจ้าเบิ้งเนาะค่ะนะว่ามันสวยงามแค่ใดเนาะค่ะเนาะ ข่อยได้โอกาสข่อยแล้วมาหน้าคือเก้าหรอข่อย พอแนวดีๆค่ะที่ ท้ายถอดให้หมูเจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องป้องไปชาวโลกของจ้าเบิ้งเนาะค่ะนะว่ามันสวยงามแค่ใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะอันนี้ พูดน่ะเบิ้งพี่น้องค่ะ อยากออก พูดนะ เฮ้ยคือเป็นตาสั่งเถอะ มาหายำใส่กล้องอยากออกกล้องบ่อ้าวอ้าวอยากออกก็มาหรอกมามามา บ่ย่านจักเม็ดยังไงเด้อค่ะเด้อเรา สุดยอดเลย พี่น้องเนาะโอเคเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันความสวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆ คุณค่ะแต่ละตัวเด้อพี่น้องเด้อเฮ้ยน่ารักรุ่นเดียวกันเลยพี่น้องค่ะ อยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ หุ่นส่วนนี้พอแล้วก็มีบักเถิกยาวไป แต่สั่งมาพี่น้องเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันสวัสดีค่ะ เฮ้ยคือเป็นตาสั่งเถอะ มาหายำใส่กล้องอยากออกกล้องบ่อ้าวอ้าวอยากออกก็มาหรอกมามามา บ่ย่านจักเม็ดยังวะ เบิ่งค่ะเบิ่ง ขอที่ท้ายถ้ำไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นอย่างเดียวเด้อพี่น้องค่ะ ท้องให้ท้องโลกของจ้าเบิ่งเนาะค่ะนะว่ามันสวยงามแค่ใดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะโอเคเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันความสวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามจริงๆ เฮ้ยคือเป็นตาสั่งเถอะ มาหายำใส่กล้องอยากออกกล้องบ่อ้าวอ้าวอยากออกก็มาหรอกมามามา บ่ย่านจักเม็ดยังว่าข่อยได้โอกาสข่อยแล้วมาหน้าคือเก้าหรอข่อย พอแนวดีๆค่ะสิ ถ่ายทอดให้หมู่เจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องป้องไปเช่าค่ะเนาะอันนี้ พูดน่ะเบิ้งพี่น้องค่ะ อยากออกพี่น้องเนาะโอเคเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันความสวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามจริงๆ ทำไหมคะส่วนสาวจ๋าเด้อค่ะเด้ออยู่นี่นี่ เบิ้งค่ะทางพี่ก็มีเด้อพี่น้องนี่ นี่นะคะเนาะนี่จับได้เด้อพี่น้องค่ะน่ารักว่าพี่น้อง สวยงามมากมากพูนค่ะมีตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ มีคู่ตัว ตาสีเขียวสีฟ้ามีพี่น้องเนาะโอเคเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันความสวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามจริงๆ โลกของจ้าเบิ่งเนาะค่ะนะว่ามันสวยงามแค่ใดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะโอเคเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันความสวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามจริงๆ อืม อืม พูดนะ อืม อืม พูดนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะโอ้ย แล้วจ้าสิมีแนวแปลกๆว่าแปลกพี่น้อง ดันเป็นความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะสีทันหาบ่ได้อีกเลย เบิ่งค่ะเบิ่งแต่ละตัว สวยงามมากๆนะพี่น้องเด้อ อันนี้ ไม่หยังลูกหึ มื้อนี้ได้เต็มปอดเลยวะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะโอ้ย แล้วจ้าสิมีแนวแปลกๆว่าแปลกพี่น้อง ดันเป็นความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะสีทันหาบ่ได้อีกเลยข่อยได้โอกาสข่อยแล้วมาหน้าคือเก้าหรอข่อย พอแนวดีๆค่ะที่ ถ่ายทอดให้หมู่เจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องป้องไปเช่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะโอ้ย แล้วจ้าสิมีแนวแปลกๆว่าแปลกพี่น้อง ดันเป็นความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะสีทันหาบ่ได้อีกเลย โอเคนะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่กันแล้วกันพี่น้องค่ะนี่นี่ค่ะการกินเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก พี่น้องเอ้ย เพื่อท่านแน่ไม่อย่างลูกเอ้ย ข่อยก็ได้ทายไก่ได้อพี่น้องบาดแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะโอ้ย แล้วจ้าสิมีแนวแปลกๆว่าแปลกพี่น้อง ดันเป็นความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะสีทันหาบ่ได้อีกเลย โอเคนะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่กันแล้วกันพี่น้องค่ะ สวยงามมากๆพูนค่ะมีตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ มีคู่ตัว ตาสีเขียวสีฟ้ามีข่อยได้โอกาสข่อยแล้วมาหน้าคือเก้าหรอข่อย พอแนวดีๆค่ะที่ ถ่ายทอดให้หมู่เจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องป้องไปเช่าแล้วล่ะค่ะเนาะ เอากินกิน เบิ้งค่ะเบิ้ง ส่วนนี้พอแล้วก็ไปแล้วล่ะค่ะแล้วเอาอันเอาหม้อตัวเทิกไปก่อนเนาะเพื่อท่านแน่ ไม่อย่างลูกเฮ้ย ข่อยก็ได้ทายไก่ได้อพี่น้องบาดพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ มันอย่างเลือกฮะ เฮ้ยสวยงามจริงๆเลยแต่ละตัวพี่น้องค่ะอันนี้คือตุนค่ะเถอะพี่น้องค่ะเอาไป แต่สั่งว่าพี่น้องเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันสวัสดีค่ะ ตัวบักใหญ่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพูดนะคะ เพราะมันมีโทนี่เด้อพี่น้องเด้อ พูดพี่น้องเอ้ย ข่อยได้โอกาสข่อยแล้วมาหน้าคือเก้าหรอข่อย พอแนวดีๆค่ะที่ ถ่ายทอดให้หมู่เจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องป้องไปเช่าให้เด้อค่ะเด้อเรา สุดยอดเลย อันนี้ ไม่หยังลูก มื้อนี้ได้เต็มปอดเลยวะ แล้วล่ะค่ะเนาะ เอากินกิน เบิ่งค่ะเบิ่ง ส่วนที่พอแล้วก็ไปแล้วล่ะค่ะแล้วเอาอันเอาหม้อตัวเทิกไปก่อนเนาะเฮ้ยคือเป็นตาสั่งเถอะ มาหยำใส่กล้องอยากออกกล้องบ่อ้าวอ้าวอยากออกก็มาหรอกมามามา บ่ย่านจักเม็ดยังว่าข่อยได้โอกาสข่อยแล้วมาหน้าคือเก้าแล้วข่อย พอแนวดีๆค่ะสิ ถ่ายทอดให้หมู่เจ้าเบิ้งเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องป้องไปชาวออกบ่ลูกเบ้ยสุดยอดเนาะเจ้าเนาะ พูดน่ะ ไม่ยำใส่กล้องเสยได้พี่นาง <laughs> สวยงามจริงๆออกออกบ่ลูกเบ้ย